สวัสดีครับมื้อนี้พามาเบิงสวนตะไคร้ครับพี่น้อง นี่ ปลูกหญ้าขายน้ำได้พี่น้องหญ้าเลี้ยงงัว ครับ ตะไคร้เพิ่นงามแห้งครับพี่น้องเป็นตะออนซ่อน โอ้สุดยอดเลย นี่คือตะไคร้ น่าจะเป็นตะไคร้ใหญ่ไหม งาม เอ้ยกอใหญ่ๆครับพี่น้อง กอใหญ่แห้งครับพี่น้อง งามเสมอเลยเด้นี่ สวนตะไคร้ครับพี่น้องโอ้ น่าสิพื้นที่ประมาณเครื่องไร่ครับพี่น้องงามแห้ง ตะไคร้ หญ้า นี่หญ้าให้งัวก็งามคือกันนี่ครับ นี่ตัดไปละ โอ้ออนซ่อนตะไคร้เพิ่นครับพี่น้อง หายากครับแถวนี้บ่ค่อยเห็นหรอกครับบ่ค่อยเห็นตะไคร้งามปานนี้จักเทื่อ โอ้สุดยอดเลย ตะไคร้ เอาพอๆกันซ้ำนี่กันพี่น้อง